สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอมหาชนะชัยครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับยโสธรบ่ลาอยู่ที่ยโสธรนะครับมื้อนี้มาหาน้องแบงค์นะครับมาหาน้องแบงค์พอดีจริงๆตั้งใจมาเบิ่งงัวเพิ่นแต่ว่าเพิ่นได้เลี้ยงเป็ดนะครับเลี้ยงเป็ดแล้วก็มาเห็นเพิ่น
ยโสธร
เป็นคนใส่ไมโคร-เบลสอยู่นะครับก็เลยอยากแชร์ประสบการณ์นะครับของการใส่ของเพิ่นนะเพิ่นสั่งมาใส่นะครับแล้วก็เป็นจังไดแน่นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนำกันเนาะน้องแบงค์เนาะนะครับเดี๋ยวเราไปฟังน้องแบงค์เพิ่นเว้าครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับน้องแบงค์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
กำลังให้อาหารเป็ดครับ
หาอาหารเป็ด ครับเป็นจังไดจังไดเอามาเลี้ยงที่แรกเนี่ย
ที่แรกเลี้ยงกินไข่เล่นๆซื่อๆครับ20 ตัว
ครับ
ครับผมบัดที่นี่ ไทบ้านเพิ่นเห็นเพื่อนบ้านเห็นเพิ่นก็อยากได้ไข่นำเฮาจั่งซี้นะครับก็เลยได้แบ่งเพิ่นไป
ครับ อ๋อ ครับ
ครับมันก็เลยเกิดเป็นรายได้ขึ้น
ครับ
ครับผมมันก็บ่พอนะพี่เว้าซื่อๆก็เลยได้เพิ่มขึ้นมาอีกจั่งซี้นะครับ
อ๋อ จาก20ตัวนี่แหละ
ครับ
ก็เลยว่าผู้นั้นผู้นี้ขออยากกินไข่น้ำอยากกินไข่เป็ด
ครับผม
ครับก็เลยได้แบ่งขายไข่เป็ดไปเอาไปเอามากับมันบ่พอขายก็เลยเพิ่มมาเรื่อยๆตอนนี้มีไข่เป็ดไข่ประมาณสักตัวของเฮา
แม่น เป็ดไข่ตัวนี้ประมาณ100ครับ
เป็ดไข่ประมาณ 100นะครับมันก็มีเป็ดคือขาวๆเขาเอิ้นเป็ดหยังนะ
ครับ เป็ดอีเหลียงพี่
อ๋อครับมันนี่ เลี้ยงไว้ในบ้านแบบนี้ เป็นจังไดเรื่องกินเรื่องหยังเป็นจังได
โอ้กินแห้งเลยพี่
อ๋อ
ครับเป็ดนี่สุดยอดของกินอยู่แล้วครับ
ครับ
เหม็นจนแสบดัง
เหม็นจนแสบดัง
ครับ
นะครับเพราะว่าเพิ่นก็แฉะๆชื้นๆแบบนี้ล่ะ
แม่นครับ
เพราะว่าน้ำนี่ครับ เอาให้นี่ทั้งกินทั้งเล่นแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อบัดนี้น้องแบงค์จัดการจังไดเรื่องนี้
อ๋อผมใส่มีตัวซอยครับไมโคร-เบลสครับผม
อ๋อไมโคร-เบลสนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยว
ครับ ตั้งมาครับผม
จริงๆแล้วนี่นะครับ เดี๋ยวผมเห็นแล้วนะครับผลิตภัณฑ์ของเพิ่น นะครับนี่ ผลิตภัณฑ์เนาะ
ครับผม
นี่นะครับผลิตภัณฑ์ของน้องแบงค์นะครับนี่จริงๆแล้วนี่นะครับ เพิ่นมี อยู่นี่พร้อมนะครับ เป็นลูกค้า ของไมโคร-เบลสเพิ่นเป็นลูกค้าของไมโคร-เบลสนะครับ ไมโคร-เบลสเป็นจังไดเป็นจังไดจังไดมาใส่ไมโคร-เบลสบัดนี้
มันมีกลิ่นพี่บาดที่นี่ผมก็เลยว่าเอ้า
อ๋อ
ใส่อิหยังน้อมันจั่งสิดับกลิ่น
ครับ
ผมก็เลย search หาไปพ้อไมโคร-เบลสครับผมอ่านเบิ่งไอ้วิธีการใช้กับอัน
อ๋อ
คุณภาพแล้วผมว่าเออดีผมว่าผมก็เลยสั่งมาเบิ่งที่แรกผมก็บ่ทันรู้ดอกมันสิได้ผลส่ำใด
ครับ
เอามาใช้ครั้งแรกนี่ประทับใจเลยครับคือกลิ่นแรงๆนั่นใช้ทีเดียวคือหายเลยพี่
อ๋
กลิ่นบ่มีเลย
ใส่เทื่อเดียวกลิ่นหายไปเลย
ครับกลิ่นหายเลยพี่
กลิ่นหายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮ็ดให้น้องแบงค์เพิ่นประทับใจ
ครับ
นะครับประทับใจของไมโคร-เบลสนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งวิธีการใส่ของเพิ่นนะครับบัดนี้แต่ก่อนที่เฮาสิมาใส่แมลงวันอีหยังก็หลายบ่
โอ้หลายพี่กลิ่นก็แรงแมลงวันก็หลาย
กลิ่นก็แห้งแมลงวันก็หลายกินข้าวนี่เฮาสิเป็นจังไดเนาะแมลงวันก็ตอมเนาะ
ครับแมลงวันก็ตอมก็เข้าไปกินในบ้านครับตอนนั้นเข้าไปกินอยู่ในตัวบ้านครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับผมก็เลยแบบโอ้บ่ไหวแนวนี้ต้องหาตัวซอยดับกลิ่น
ครับ ต้องหาตัวซอยแม่นบ่
ถ้าดับกลิ่นได้ก็คือแมงวันก็จะน้อยลงครับ
ครับ
ครับผม
บัดไทบ้านไทเมืองเพิ่นก็สิ
เพิ่นก็สิเหม็นครับเพิ่นก็
เหม็นเนาะ
ครับเพิ่นก็สิเหม็นเราก็เกรงใจข้างบ้านจั่งซี้นะครับ
อ๋อ
ครับผมก็เลยใช้ไมโคร-เบลสตอบโจทย์ดีครับ
ก็เลยเพิ่น ตอบโจทย์ดีนะครับอันตัวนี้เพิ่นใส่อีหลีนะครับเพิ่นใส่จริงนะครับเดี๋ยวเฮาสิให้น้องแบงค์นะครับน้องแบงค์นี่เพิ่นสาธิตวิธีการใส่นะครับ
ประทับใจ ครับใช้อีหลีครับ
กับคอกเป็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคอกเป็ดจริงๆน้องแบงค์ฉีดไปถึงคอกงัวบ่
ฉีดครับ
ฉีดไปถึงคอกงัวคือกัน
ครับผม
นะครับ
ครับผมอันนี้เป็นวิธีผสมครับผม
ครับ
ไมโคร-เบลส 2 ฝาต่อน้ำ1ถังครับผม
ไม่ ครับหนึ่งถังประมาณ20ลิตรเนาะ
ครับผม
ประมาณ20ลิตรนะครับใส่ลงไปเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ ฉีดคอกเป็ดครับมื้อนี้นะครับแชะอยู่หลังบ้านนะครับ เหม็นแห้งนะครับสั่งมาใส่เพิ่นว่านะครับแมงวันก็หลายกินหอมหอมเนาะ
ครับกลิ่นหอม
กินหอมหอมบัดนี้เฮาก็พักไว้แม่นบ่
ครับพักไว้อีกประมาณ 20-30 นาทีครับ
20 ถึง 30นาทีนะครับ
ครับให้จุลินทรีย์เขาแตกตัวครับ
อ๋อจุลินทรีย์แตกโตนะครับเด้อนะครับฟองก็สิเต็มนะครับว่าไปฉีดนะครับ
ครับผม
นอกจากนั้นฉีดคอกงัวเป็นจังไดได้ผลดีบ่
คอกงัว ก็ดีครับพี่เพราะว่าแมงวันบ่หลาย
อืม
ครับผมขี้งัวเราก็ได้คุณภาพ
ครับ
ครับผมเพราะเขามีจุลินทรีย์
มีจุลินทรีย์อ๋อจุลินทรีย์เพิ่มเข้าไปดีกว่าขี้งัวธรรมดา
ครับผม แม่นครับ ครับ
นะครับใส่หยังกะงามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งนะครับถ้า20นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งน้องแบงค์เพิ่นฉีดพ่นนะครับว่าเพิ่นพ่นจังไดแหน่ครับ ครับมื้อนี้ผมกับน้องแบงค์นะครับขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ